สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน อะไรยังไงเบลล่ามีสีหน้าแบบนี้ หลังถูกพี่หนุ่มยิงคำถามตอนนี้โสดไหม ถูกจับตามองไม่เลิกจริงๆครับสำหรับนางเอกสาวสุดฮอตเบลล่า ราณีที่หลังจากเลิกรากับพระเอกข้ามช่องอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ไปได้หลายเดือนว่าเมื่อไหร่จะเปิดใจให้หนุ่มคนใหม่เข้ามาดูแลหัวใจสักทีแต่ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเป็นสาวโสดแต่ก็บอกเลยว่าเธอไม่เหงานะครับโดยในรายการสามแซ่บเทปที่จะออนแอร์ให้ได้ชมกันในวันอาทิตย์ที่ 20 มีนาคมนี้เบลล่าเป็นแขกรับเชิญในรายการซึ่งในบางตอนพี่หนุ่ม กรรชัยพิธีกรได้ยิงคำถามถึงสาวเบลล่าว่าตอนนี้คือโสด 100% ใช่ไหมเบลล่าตอบสั้นๆเพียงคำว่าค่ะแล้วยิ้มแบบมีเลศนัยก็ไม่รู้ว่าตอนนี้โสดหรือไม่โสดแต่ถ้าแม่นายเบลล่าแฮปปี้แฟนคลับก็แฮปปี้จริงไหมล่ะครับเอาเป็นว่าหากมีความคืบหน้าเรื่องหัวใจเดี๋ยวเจ้าตัวก็ออกมาบอกเลยตอนนี้แฟนคลับก็ต้องอดใจรอกันไปก่อนครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ